วันนี้นะคะประเด็นที่เราอยากจะสัมภาษณ์นะท่านอธิบดีก็คือโดยภาพรวมนะฮะในการทำงานเพื่อพี่น้องคนพิการของเรานะฮะตลอดปี
ค่ะ
2568 ที่ผ่านมาท่านอธิบดีมองภาพรวมยังไงบ้างคะท่านคะ
จริงๆงานของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ อาจจะไม่ได้มองเฉพาะภาพของปี 68 มันย้อนไปตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ตั้งแต่มีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ภารกิจสำคัญเลยที่เรามุ่งเน้นเลยคือ เราจะส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการทุกคนนะคะ เพื่อให้เขาเข้าถึงสิทธิสวัสดิการและบริการของรัฐอย่างเป็นธรรมนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังดำเนินการควบคู่ไปกับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนพิการ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่าง มั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
นี่ก็คือบทบาทภารกิจหลักๆของเรานะคะแล้วในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อให้บรรลุตามบทบาทภารกิจของเรานะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีโอกาส
ใช่ ค่ะ
เห็นนโยบาย นะฮะ Quick Win นะฮะตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามนะฮะว่าเรามีการขับเคลื่อนนโยบายยังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ค่ะ อันนี้อาจจะสืบเนื่องจากนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านอัคราพรหมเผ่านะคะ
ค่ะ
ท่านก็มอบนโยบายในเรื่องของพม.ใกล้คุณ นะคะ ลดรายจ่าย สร้างรายได้ รีสตาร์ทชีวิตนะคะ
ค่ะ
จากตรงนี้นี่เองในส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เราก็มาขับเคลื่อนต่อยอดในส่วนของ เฉพาะด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ เราทำทั้งในส่วนของ Quick Win Quick Win นี่คือเป็นอาจจะเป็น นโยบายหรือเป็นกิจกรรมหรือเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วนสำคัญที่มันจะต้องเกิดขึ้นด่วนๆให้ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราทำในส่วนของมาตรการเร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เรามี 4 Quick Win กับ 8 มาตรการ ในการเร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
4 Quick Win นี้มีอะไรบ้างคะท่านอธิบดีคะ
จริงๆเรื่อง จะขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่า ทั้ง Quick Win แล้วก็มาตรการเร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยจริงๆเราขับเคลื่อน ทั้งหมดเนี่ยนะคะไปในทิศทางที่เพื่อให้คนพิการหรือพี่น้องคนพิการของเรานะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ แต่จะขอยกเอาส่วนที่เราคิดว่าเรามีความโดดเด่นนะคะในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีพ.ศ.
2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ช่วง 3 เดือนหลังเนี่ยเรื่องแรกเลยที่เราทำซึ่งหลายท่านอาจจะพอที่จะทราบจากในข่าวนะคะก็คือการทบทวนแล้วก็ปรับหลักเกณฑ์การประเมินความพิการ
อ๋อที่เกี่ยวกับเรื่องดวงตายกตัวอย่างใช่ไหมกรณี
นะคะ ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้นี่เองนะคะอาจจะทำให้มีพี่น้องคนพิการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ในเรื่องของการจดทะเบียนคนพิการแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็เป็นประตูไปสู่การใช้สิทธิ์และสวัสดิการในฐานะของคนพิการได้เพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยจริงๆมันเป็นความพยายามที่เราพยายามทำมา
อ๋อ
2-3 ปีแล้วล่ะค่ะแต่ปีนี้เราเร่งจน เรียกว่าเร่งกันอย่างมากแต่ปรากฏว่า ก็เรามาเจอสถานการณ์บางอย่างที่มันถูกหยุดไว้ก่อนคือการ ขอปรับเพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาททั่วหน้า
ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่800บาทใช่ไหมคะ
มี2กลุ่มค่ะกลุ่มที่ได้
ค่ะ
1,000 บาทนะคะก็คือกลุ่ม
ค่ะ
คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็อายุ 18 ปีลงมา กับอีกกลุ่มอายุเกิน
อ๋อค่ะ
18 ปีแต่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็จะได้ on top อีก200กับเบี้ยความพิการ800ก็รวมเป็น 1,000 แต่ยังมีกลุ่มที่ได้800เลยเนี่ยคืออีก
อือฮึ
900,000 กว่าคนค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ ซึ่งเราก็พยายามที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้เพื่อให้เขาได้ 1,000 บาทเท่ากันหมดทุกคนนะคะ
ตอนนี้พี่น้องคนพิการเราก็เฝ้ารอข่าวเรื่องนี้อยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งดำเนินการมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็คือในเรื่องของการ
ค่ะ
สำรวจคนพิการเพื่อส่งมอบกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับความพิการของเขานะคะโดยเฉพาะในส่วนของวีลแชร์
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่เองจะทำให้คนพิการเนี่ยเขามีความสะดวกในการ ใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะออกสู่สังคมได้แบบที่ลดข้อจำกัดให้น้อยลงนะคะค่ะอันนี้เป็น3เรื่องสำคัญที่เราคิดว่าในช่วง3เดือนที่ผ่านมาของปี68นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นอะไรที่เราขับเคลื่อนและมีความก้าวหน้าและมีความโดดเด่นแล้วก็อยากจะนำเรียนให้พี่น้องคนพิการของเราได้รับทราบเอาไว้ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นมรรคเป็นผลเห็นเป็นรูปธรรมนะฮะดิฉันเองตามข่าวก็เห็นแจกอยู่นะฮะในส่วนของรถเข็นนะฮะวีลแชร์อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจพอท่านอธิบดีสนธยาพูดแล้วก็อยากจะรู้เยอะขึ้นก็คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องของมาตรการต่างๆที่บอกว่าเราทำควบคู่กันไปพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามาตรการเหล่านั้นได้มีการขับเคลื่อนในช่วงของควิกวินยังไงบ้างไหมคะท่าน บางมาตรการก็ได้ค่ะ
ค่ะ จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือเราดำเนินการในส่วนของ
ค่ะ
การวางแนวทางปรับปรุงแนวทางในการกู้ยืมเงินกองทุนคนพิการเนี่ยค่ะในลักษณะที่เราจะทำยังไงที่จะให้การกู้ยืมเงินกองทุนไปเนี่ย สามารถที่จะใช้หนี้ได้
อืมที่ผ่านมาทราบข่าวว่าบางทีคนพิการก็ไม่ไหวใช่ไหมคะท่านอืม
และ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะใช้หนี้ได้ก็หมายความว่าเขาต้องนำเอาเงินที่กู้ยืมไปลงทุนประกอบอาชีพแล้วอาชีพนั้นมันต้องได้รับผลตอบแทนที่เขาสามารถที่จะนำเงินมาชำระหนี้ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเราก็มองไปถึงในส่วนของการเตรียมความพร้อมให้กับคนพิการไม่ว่าจะในส่วนของการ ฝึกอบรมทักษะอาชีพต่างๆที่
อือฮึ ค่ะ
มัน เป็นอาชีพที่มีโอกาสทางเศรษฐกิจว่างั้นเถอะนะคะ
อือฮึ
แล้วในขณะเดียวกันก็อาจจะเสริมความรู้ในเรื่องของการบริหารการตลาดอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะให้เขาด้วยใช่ค่ะ
คือให้ครบลูปครบวงจรที่เขาสามารถไปทำมาหากินได้จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อย่างอาชีพอะค่ะท่านอธิบดีสนธยาพอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอาชีพไหนที่เราอยากจะส่งเสริมมากๆแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์กับผู้พิการเอาไปทำมาหากินได้จริงๆนะฮะตอนนี้
อืมจริงๆอยากจะนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ
คือความพยายามของ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเรามุ่งอยากให้คนพิการที่สามารถที่จะทำงานได้เนี่ยเขาควรจะต้องมีงานทำทุกคนเพื่อที่เขาจะ
อือฮึ อืม เลี้ยงดูตัวเองได้
ได้มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วบางคนเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวด้วยซ้ำเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะ มีมุมมองตรงนี้เพื่อการขับเคลื่อนงานเนี่ยเป็นสองส่วนด้วยกัน
อือฮึ
ก็คือส่วนแรกเนี่ยอาจจะเป็น คนพิการที่เราดูแล้วเขามีศักยภาพ
อือฮึ
สามารถที่จะผลักดันเข้าไปสู่การจ้างงานในระบบได้ก็คือไปสู่การจ้างงานตามมาตรา
อ๋อ
33 ได้
เข้าไปทำงานตาม
ตาม ใช
บริษัทตามโรง่งานผู้ประกอบการใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งตรงนี้จะทำให้เขาเกิดความมั่นคงแล้วเขาก็จะสามารถได้รับสิทธิสวัสดิการจากสถานที่ทำงานด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งกลุ่มนี้เรามาเชื่อมโยงกับในส่วนของการศึกษาของคนพิการของเรานะคะ
อือฮึ
เราก็จะเห็นได้ว่า คนพิการที่ไม่ได้รับการศึกษาเลยเนี่ยมีถึง 420,000 กว่าคนนะคะ
โอ้ถ้าอืม
แล้วใน ขณะเดียวกันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือมีการศึกษาระดับมัธยมลงมานะคะมีถึง 1,600,000 กว่าคนเกือบ
ค่ะ อืม
1,700,000 นะคะซึ่งรวมแล้วทั้งสองส่วนนี้ค่ะ คิดแล้วเนี่ยเกือบ 94% ของคนพิการทั้งหมด เราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเรามามุ่งเน้นแต่ในเรื่องของการ ทำให้คนพิการเข้าไปสู่ระบบการจ้างงานเนี่ยมันอาจจะยากแล้วค่ะ
อ่าใช่ใช่
เราก็เลยมามองว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงที่จะเสริมศักยภาพเสริมทักษะให้กับ คนพิการกลุ่มที่ว่านี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพได้มีรายได้ได้เช่นการประกอบอาชีพอิสระซึ่งตรงนี้นี่เองเราก็จะมีในส่วนของการสนับสนุนก็คือเงินทุนของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่จะให้เขากู้ยืมไปเป็นทุนด้วยนะคะ
อาชีพอิสระอา อา ใช่ อือฮึๆ
เราก็เลยมาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่เราเป็นการให้ความสำคัญภายใต้สิ่งที่เราคิดร่วมกันแล้วว่า1ต้องเป็นการฝึกอาชีพระยะสั้น
อาค่ะ
นะคะ
ค่ะ
2ต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนพิการด้วย
อื
แล้วก็ 3อาชีพนั้นต้องมีโอกาสทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นท้องที่เพราะเราไม่อยากให้คนพิการออกจากท้องถิ่นที่เขาอยู่ไปทำงานในต่างถิ่นไงคะเพราะว่าถ้าไปทำงานต่างถิ่นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาไหนจะค่าเดินทาง
ม อืมภาระค่าใช้จ่ายก็จะตามมา
ไหนจะในเรื่องค่าภาระค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่พักโน่นนี่นั่นไงคะ
อืมอืมนี่เคยทำตามข่าวอยู่นะเห็นมีทางกรมของเราเนี่ยไปส่งเสริมให้เขาทำเกี่ยวเรื่องการเกษตร
ค่ะ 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 ค่ะ
ปลูกผักปลูกพืชนั่งวีลแชร์ปลูกผักเลยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ขายในละแวก ชุมชนเขาก็โอ้หาเงินเลี้ยงตัวเองได้พอประมาณเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือแนวทางที่สำหรับ 94% ที่อาจจะไม่ได้มีการศึกษามากนักที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในกลุ่ม 94% เนี่ยค่ะถ้ารายไหนที่เห็นว่า
ค่ะ
พอที่จะ ผลักดันต่อไปโดยการ up skill re skill หรือแม้กระทั่งสร้าง new skill แล้วสามารถที่จะกลับไปเป็นกลุ่มแรกคือเข้าไปทำงานในสถานประกอบการได้เราก็ทำค่ะ
โอ้ โอ้ดีดีอย่างนี้ต้องตั้งเป็น
ค่ะ
KPI เป็นเป้าหมายในปี 2569 ด้วยไหมคะท่านคะ
จริงๆอันนี้
ระวัง KPI ยังไงอืม
ค่ะ อันนี้ไม่ได้เป็น KPI ที่ถูกวัดโดยหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นกพล.หรือทริสก็ตามนะคะแต่เป็นเหมือนกับเป้าหมายในการทำงานร่วมกันของคนพก.ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพคนพิการ
ค่ะ อือฮึ โอ้ โอ้โฮ
ค่ะ
เป้าหมายนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ
เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากแล้วก็ เป็นเป้าหมายที่ ทุกคนในพก.ค่ะต้องร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ไปด้วยกันค่ะ
อือฮึ อืมทุกคนในพกร่วมไม้ร่วมมือไปด้วยกันคือเรามองเห็นนะหน่วยงานของรัฐก็เต็มที่ซึ่งในขณะการทำงานเนี่ยเราอาจจะต้องมีการบูรณาการยังไงบ้างนะแนวทางในการทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆท่านอธิบดีสนธยาวางแผนไว้ยังไงในปี69มุ่งเน้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆงานในหลายๆส่วนของ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเองนะคะเราก็ต้องบูรณาการการทำงานกับทั้งภาคราชการแล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของ การส่งเสริมอาชีพเนี่ยค่ะ จริงๆในส่วนของภาคราชการเนี่ย เราก็ร่วมดำเนินการร่วมกันกับกระทรวงแรงงาน
อือฮึ
นะคะ แต่ยังไงก็ตาม ภาคเอกชนหรือสถานประกอบการเนี่ยก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นกลไกสำคัญเลยที่จะทำให้งานของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะอยากจะนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วการจ้างงานหรือการปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานเนี่ยในส่วนของภาคเอกชนเนี่ย ต้องขอชื่นชมเขาจริงๆค่ะเขาปฏิบัติได้ถึง 99% นะคะ
99% โอ
99% เป็นการจ้างงานตามมาตรา
้
33 เนี่ยถึง 57% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพตามมาตรา 35 เนี่ย 25% แต่ก็มีเพียงส่วนน้อยนะคะต้องใช้คำว่าส่วนน้อยที่ส่งเงินเข้ากองทุนตามมาตรา
อืม
34 ก็คือมีเพียง 17%
ค่ะค่ะโอ้ชื่นชมชื่นชม
นะคะ แล้วพอเขาปฏิบัติตาม กฎหมายเกี่ยวกับการจ้างงานคนพิการแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เขายังมี น้ำใจแล้วก็เอื้อ ให้ในการทำงานร่วมกันกับเราเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการคือ
อืม
เขามาจัดฝึกอบรมอาชีพ ให้กับพี่น้องคนพิการของเรา
อืม
นอกจากจัดฝึกอบรมอาชีพแล้วเนี่ยก็ยังสนับสนุนใน ส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ประกอบอาชีพด้วยโดยตรงส่วนนี้ค่ะไม่ได้เอาไปคิดในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานเลยนะคะเพราะว่าเขาปฏิบัติไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังให้เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยคนไทยใจบุญนะคนไทยเราชอบช่วยเหลือกันอืม
ให้เพิ่มมาอีก ค่ะ ซึ่ง ตอนนี้ค่ะมีที่อยากจะนำเรียนก็คือของมูลนิธิโอสถสภา
อ่า
เขาทำกับเราปีนี้เป็นปีที่4
แล้วรูปแบบของมูลนิธิโอสถสภาอันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชมเผื่อว่าหน่วยงานอื่นจะได้ร่วมด้วยช่วยกันเขาช่วยยังไงบ้างเขาช่วยพี่น้องคนพิการเรายังไงคะ
ค่ะ คือเขามาร่วมมือกับเราในการคัดเลือกคนพิการ
อือฮึ
ต้องเป็นคนพิการที่ มี ความกระตือรือร้นมีความอยากที่จะประกอบอาชีพอยากที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็คัดเลือกมาเสร็จก็จะมีการจัดอบรมอาชีพให้ แต่เป็นการจัดอบรมอาชีพตามที่นำเรียนตั้งแต่ต้นนะคะว่า1เป็นอาชีพระยะสั้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็2สอดคล้องกับวิถีชีวิต
อืมอืม
แล้วก็3มีโอกาสทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นที่อยู่อาศัยของเขา
ค่ะ
ค่ะแล้วพอได้จำนวนคนพิการเสร็จแล้วเนี่ยค่ะพอเข้าสู่คอร์สการจัดอบรมอาชีพเสร็จนะคะ ทางโอสถสภาเขาก็จะสนับสนุนในส่วนของอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาชีพคนละไม่เกิน 10,000 บาท
โอ้ให้เงินด้วย
มีทั้งอาชีพการเกษตรอาชีพเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
เลี้ยงไก่อะไรยังไงอ๋อ อือฮึ
ลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่พี่น้องคนพิการเราสามารถทำได้แล้วก็
ค่ะ
คือกินเองเหลือเราเอาไปขายก็ยังได้นะถ้าเข้าไปใน
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะถ้าฟังอย่างที่ท่านอธิบดี
ใช่ค่ะ
สนธยาว่านะฮะคราวนี้ในเรื่องของนี่คือภาคเอกชนแล้วภาครัฐเป็นยังไงบ้างคะท่านสนธยาอยากได้ความร่วมมือยังไงเพิ่มเติมไหมคะภาครัฐเรา
ใช่ค่ะ จริงๆในส่วนของภาครัฐก็เป็นอะไรที่เราพยายามมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะ แอบนำเรียนนิดนึงว่าด้วยความที่ภาครัฐนะคะมีการดำเนินการคือการจ้างงานตามมาตรา 33 กับการส่งเสริมการประกอบอาชีพตามมาตรา
อ่า
35 แต่ไม่ได้มีบทลงโทษว่าภาครัฐจะถ้าไม่ดำเนินการทั้งสองมาตราแล้วจะต้องส่งเงินตามมาตรา
ค่ะ
34 เหมือนสถานประกอบการภาคเอกชนไงคะที่ผ่านมาเรามีความพยายามในการไปเคาะประตูทุกกรมนะคะ
ไปอ้อนใช่ไหมคะท่าน
ไปอ้อนวอนบอกว่า
<laughs> ไปอ้อนวอน
ช่วยกันหน่อยเถอะช่วยกันจ้างงานคนพิการหรือส่งเสริมอาชีพคนพิการหน่อยหน่อยเถอะเพราะว่าตอนนี้ภาครัฐเราเองอะค่ะตกเป็นจำเลยของภาคเอกชนนะคะเพราะเขาจ้างได้ถึง 99 ในขณะที่เราเนี่ยข้อมูลของปีงบประมาณ
อ่าฮะ
2568 เนี่ย
ค่ะ
เราจ้างได้เพียง 30% นะคะ
พูดเบาๆนะพูดดังเดี๋ยวเจ็บใจ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้คือเรายกตัวอย่างดีไหมฮะหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนที่แบบโอ้โห เป็นแบบขวัญใจพี่น้องคนพิการเราเลยจะได้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ให้กับหน่วยงานอื่นๆมีหน่วยงานไหนที่แบบโอ้โหน่าชื่นชมมากค่ะท่าน
อ่า ตอนนี้ถ้าเป็นในภาพของกระทรวงนะคะมี3 กระทรวงค่ะ
ในนามกระทรวง สามกระทรวง
ที่จ้างงานคนพิการนะคะ
เออ
ครบแล้วก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ
ว้าวกระทรวงไหนคะเนี่ย
กระทรวงแรกก็คงหนีไม่พ้นกระทรวงพมเรานี่แหละค่ะ <laughs> นะคะ
เรา เราทำก่อนใครถูกต้องถูกต้องแล้วฮะเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็กระทรวงที่2ก็เป็นในส่วนของกระทรวงคมนาคม
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีกระทรวงแรงงานค่ะ
เหรอ อ๋อดีค่ะ
แล้วก็อยากจะชื่นชมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
อ๋อกทมด้วยเหรอฮะอ๋อกทมก็จ้างเยอะเหรอ
ค่ะ จ้างเยอะค่ะจ้างเยอะแล้ว ในส่วนของกทมเองอะค่ะ
อือหือ
เนื่องจากว่าเดิม เราเคยมีการคุยกับเขาอะนะคะคือ เขาทำอะไรที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าเอาไปเป็นตัวอย่างมากคือ
อะไรคะท่าน
แทนที่เขาจะไปตั้งต้นที่การกำหนดตำแหน่งงานกำหนดคุณสมบัติของคนพิการ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
หลังจากนั้นก็คือไปประกาศรับสมัครคนพิการถ้าทำแบบนี้นะคะโอกาสที่จะได้คนพิการที่มีคุณสมบัติตรงตามสเปคเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยแต่รู้ไหมคะว่าเขาพลิกยังไงเขาพลิกโดยการไปดูศักยภาพของคนพิการที่มีอยู่เนี่ย
คือรับสมัครมาก่อน
ว่าพอ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เขาน่าจะมีกลุ่มคนพิการอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะก็ดูว่าเอ๊ะคนพิการมีศักยภาพหรือมีทักษะอะไร
อืม
แล้วเขาก็มาดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะ กำหนดตำแหน่งงานหรือลักษณะงานยังไงที่จะรับเอาคนพิการกลุ่มนี้มาทำงาน
อย่างนี้ก็จะทำให้พี่น้องคนพิการเรามีโอกาสได้งานแน่ๆถ้าใช้วิธีพลิกการจ้างงานนี้หน่วยงานรัฐอื่นๆก็น่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจเหมือนกันไหมฮะท่านอธิบดีนะ
ใช่ค่ะเราก็พยายามจะขายไอเดียตรงนี้เหมือนกันนะคะ
นี่ต้องถามท่านอธิบดีสนธยาเลยว่าถ้าท่านจ้างพี่น้องคนพิการไปช่วยทำงานเนี่ย อะไรที่มันเหนือความคาดหมายมันมากกว่าที่ท่านคิดไว้นะเพราะบางคนก็บอกไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจอย่างเงี้ยนะว่า
อืม
ประสิทธิภาพในการทำงานหรืออื่นๆเนี่ยท่านอยากให้มองในมิติไหนอย่างไรบ้างคะ
จริงๆจะเรียนทุกท่านว่า คนพิการมีศักยภาพ ในการทำงานไม่ได้ด้อยกว่าคนที่ไม่พิการเลย แล้วที่สำคัญด้วยความที่ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะตระหนักว่าเขาเป็นคนพิการที่อาจจะต้องใช้ความพยายามหรืออาจจะต้องใช้ความทุ่มเทในการทำงานมากกว่าคนที่ไม่ได้มีความพิการนะคะซึ่งตรงนี้เขาอาจจะคิดไปเองของเขาก็ได้ มันก็เลยยิ่งทำให้เขาเนี่ยค่ะทุ่มเท แล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับการทำงานเนี่ยจนหลายๆที่อะค่ะได้รับคำชื่นชมมาเลยค่ะว่าคนพิการทำงานดีมากรับผิดชอบดีมากแล้วก็ผลการทำงานออกมาแบบ ชัดเจนแล้วก็ออกมามีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ให้เกิดความมั่นใจเลยนะฮะในความมุ่งมั่นของพี่น้องคนพิการเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างในปี 2569 นี้นะฮะที่ท่านอธิบดีสนธยาอยากจะเร่งในการขับเคลื่อนต่อเนื่องจาก Big Quick Win ก็ตามแต่นะฮะหรือว่าเพื่อให้บรรลุในสิ่งที่เราวางไว้เราเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่นะฮะระยะเวลาหลายปีท่านอยากมุ่งเน้นตรงไหนเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วอาจจะต่อเนื่องมาจาก เมื่อไตรมาส ที่4เนาะค่ะของปี
ค่ะ
2568 คือสิ่งที่เราทำไปแล้วเราทำหลักเกณฑ์นะคะซึ่งออกเป็นประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่อง หลัก เกณฑ์การประเมินแล้วก็ประเภทของความพิการนะคะซึ่
ใช่ มี ค่ะ
งก็ประกาศในราชกิจจาไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาที่ผ่านมา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเร่งตอนนี้ก็คือเร่งจัดทำคู่มือแนวทางการวินิจฉัยและประเมินความพิการตามประกาศฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปดำเนินการใช้ให้ได้จริงๆโดยเร็วที่สุดซึ่งเราวางแผนว่าเราอยากจะให้อันนี้เสร็จภายในเดือนมกราเพื่อเดือนกุมภาเนี่ยเราจะได้นำเอาคู่มืออันนี้ค่ะไปใช้ในการวินิจฉัยแล้วก็ประเมินความพิการเพื่อการจดทะเบียนคนพิการเนี่ยได้เลย
งั้นเนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่พี่น้องคนพิการสนใจแม้แต่ปุ๊กเองปุ๊กยังสนใจเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากช่วยเหลือคนพิการด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าภายในสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยคู่มือการประเมินอย่างที่ท่านว่าแล้วเสร็จนะกุมภานำลงไปใช้จริงใครที่ได้รับการประเมินตรงนี้สามารถที่จะไปทำบัตรคนพิการได้แล้วก็เข้าถึงสิทธิ์กันเลยไหมคะท่าน
ค่ะ
ถ้าตามกำหนดการคร่าวๆ
ค่ะ
ตรงนี้
ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จดทะเบียนคนพิการได้มีบัตรประจำตัวคนพิการสิทธิ์ก็เกิดทันทีค่ะ
แล้วตัวแบบประเมินที่ว่านี้ก็จะนำไปใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้
เราเร่งอยู่แล้วก็คาดว่ายังไงสักกุมภาเนี้ยน่าจะได้ใช้
โอ้โห
ค่ะ
เร้าใจน่าดูเป็นสิ่งที่พวกเราอยากให้เกิดขึ้นนะเพราะว่าพี่น้องคนพิการเองก็เคยสอบถามมาที่รายการของเราเหมือนกันเพราะว่าพอเขาได้ยินข่าวว่าแม้แต่ตาเขาไม่ได้บอดทั้งสองข้างนะฮะแต่ว่าเขาก็มีปัญหาในการมองเห็นเขาว่าเขาก็เข้าข่ายเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้พิการนะฮะพอมีข่าวเกณฑ์นี้ออกมาเขาอยู่ด้วยความหวังเลยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะว่าจริงๆที่ได้นำมาสู่การทบทวนแล้วก็ปรับเกณฑ์การประเมินความพิการเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าจริงๆนิยามของคำว่าคนพิการเนี่ย
ค่ะ
บอกแต่เพียงว่าคือคนที่บุคคลที่มีข้อจำกัดในการดำรงชีวิต และเข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมด้วยเหตุของความพิการ
นี่คือภาษาที่กฎหมายระบุไว้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยมองว่า บางเรื่องบางอย่างของความพิการเนี่ยค่ะเราจะใช้การประเมินทางกายภาพหรือทางการแพทย์อย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะไป ลดทอนสิทธิ์ของพี่น้องคนพิการนะคะถ้าเรามาเปรียบเทียบกับนิยามของคำว่าคนพิการแล้ว
มันต้องไปดูเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าท่านปรารถนายังไง
เราก็ ค่ะ เรา ค่ะเราก็เลยนำไปสู่การใช้ เกณฑ์การประเมินทางสังคมหรือพฤติการทางสังคมพฤติการแวดล้อมประกอบด้วยนะคะ
บอกว่าตรงนี้น่าจะทำให้
ค่ะ
เราได้ช่วยเหลือพี่น้องคนพิการจริงๆนะ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ท่านอธิบดีสนธยาได้พูดถึงก็คือเรื่องของการกู้ยืมเงินเพราะเมื่อกี้นี้ฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะถ้าเราส่งเสริมให้เขามีความรู้ความสามารถทำอาชีพได้แต่กระบวนการกู้ยืมเงินเนี่ยเรามีโอกาสเอื้อกับเขาเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างไหมฮะในปีนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกมีแซนด์บ็อกซ์ยังไงด้วยไหมฮะท่าน
จริงๆค่ะจริงๆเราอะนะคะวางแผนไว้ว่าเรามุ่งที่จะพัฒนาแนวทางการกู้ยืมเงินกองทุนเนี่ย ให้มีความแบบยั่งยืนนะคะเราก็เลยดำเนินการใน2มาตรการหลักๆด้วยกันมาตรการแรกก็คือ แก้ปัญหา หนี้อย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
กับมาตรการที่2ก็คือป้องกันการเกิดหนี้เสีย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยใน2ส่วนนี้ค่ะเราจะทำเป็น sandbox ภาคละ1จังหวัดนะคะ sandbox ก็คือเป็นพื้นที่ตัวอย่างนะคะถ้ามันประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะ implement ไปสู่พื้นที่จังหวัดอื่นๆได้นะคะโดย ตอนนี้ที่เราดำเนินการไปแล้วนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะแล้วเดือนมกราเดือนนี้ค่ะเราวางแผนไว้ว่าเราจะดำเนินการใน2พื้นที่ก็คือจังหวัดเลยกับจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็ประมาณเดือนกุมภาเราจะดำเนินการในส่วนของจังหวัดพัทลุงค่ะก็จะครบ4 จังหวัด4ภาค
อ๋อ ค่ะนำร่องก่อน
นำร่องก่อนค่ะ
นะคะดีแล้วค่ะเพราะว่ามีจุดเริ่มต้นเราก็จะไปต่อได้นะคะนี่คือสิ่งที่ทางกรมเราขับเคลื่อนอยู่นะคะท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านอธิบดีสนธยาอยากจะฝากนะฮะทั้งในส่วนพี่น้องคนพิการด้วยกันเองหรือแม้แต่นะญาติพี่น้องนะคนที่อยู่ในชุมชนที่มีพี่น้องคนพิการอยู่เนี่ยท่านอธิบดีสนธยาอยากจะฝากยังไงทิ้งท้ายเชิญเลยค่ะ
ค่ะ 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 จริงๆเรื่องแรกเลยก็อยากจะ ฝากไปถึงพี่น้องคนพิการนะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะเพราะจริงๆแล้ว ความพิการไม่ใช่ข้อจำกัด ไม่ใช่สิ่งที่จะตัดโอกาสในชีวิตของเรานะคะ แต่ความพิการเนี่ย ในหลายๆครั้งถ้าเรามองให้ดีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำเราเข้าไปสู่สิทธิ์และสวัสดิการ ที่ดีแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ดำรงชีวิตหรือดำเนินชีวิตเนี่ยค่ะ ได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้สึกแบบนี้ของพี่น้องคนพิการของเราจะเกิดขึ้นได้นะคะในสังคมครอบครัวเองนะคะก็ต้องเป็น กำลังใจสำคัญให้นะคะแล้วก็มองคนพิการอย่างคนที่มี คุณค่านะคะเป็น กำลังแรงงานที่มีศักยภาพของสังคม นะคะถ้าทุกคนให้โอกาสแล้วก็ยอมรับในคุณค่าของคนพิการตรงนี้นะคะสังคมไทยเราก็จะน่าอยู่แล้วก็จะ ไม่รู้สึกถึงคำว่าคนพิการกันอีกเลยนะคะเพราะทุกคนก็คือคนไทยเหมือนกันทุกคน นะคะ ค่ะก็อยากจะ ฝากทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วสังคมไทยเราก็จะเป็นสังคมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและก็เอื้ออาทรต่อกันและกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ Leave no one behind นะคะ
ค่ะนี่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะอีกนิดหนึ่งนะคะไหนๆใกล้ในส่วนของการเลือกตั้งซึ่งเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนรวมถึงผู้พิการด้วยนะก็เป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเรื่องของการเลือกตั้งกับผู้พิการนะฮะท่านอธิบดีสนธยาอยากจะฝากยังไงบ้างไหมคะท่านคะการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของพวกเราอะค่ะ
ค่ะจริงๆพี่น้องคนพิการทุกคนที่อยู่ในช่วงอายุที่สามารถที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะทุกคนก็เป็นพลเมืองคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกันทุกคนเว้นแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือ อะไรหรือทางด้าน สติปัญญานะคะที่อาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะ เลือกใครหรือลงคะแนนเสียงให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะคะแต่สำหรับคนพิการทั่วๆไปนะคะที่ มีสติสัมปชัญญะดีสามารถรู้คิดรู้ตัดสินใจได้ก็ อยากให้ทุกคนนะคะออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะเพราะว่าหนึ่งเสียงของเราเนี่ยค่ะที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ
ค่ะนะคะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะ
<laughs> ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะพี่น้องคนพิการของเรานะคะวันนี้นะถือว่าเป็นโชคดีของเราที่ได้มีโอกาสนะฮะสนทนากันกับท่านอธิบดีสนธยาทำให้เราทราบถึงแนวทางการขับเคลื่อนนะของประเทศไทยเพื่อพี่น้องคนพิการในนามของหน่วยงานรัฐที่ดูแลงานด้านนี้โดยตรงนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีอย่างยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ